หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขอให้
เราให้ปังเฉยเลยเอาใหม่
อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
ขอให้ปัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขอให้ปังนะคะ วันนี้ก็มีเพื่อนร่วมทีมของเรานะคะ ค่ะ นี่ประหนึ่งเปิดคลิป อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคขวดแล้ว
น้องหลังยวบนะทุกคน
ขวดแล้วหนึ่งน้องไม่ค่อยจับอุ้ยมุมนี้สวยมากแม่
น้องหลังยวบ
สวยมากสวยมาก เออแต่แม่เราสวยกับหมู ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่ หัวลำโพงนะคะเพื่อไปลงที่บางแสน
ที่เดินทางไปจากรถ
เข้ามาแล้วนะคะ
กรุงเทพปลายทางวัดภูตาหลวงที่กำหนดเวลา
เราชานชาลา6นะคะ
เมื่อเดินทางที่เรียบร้อยแล้วกรุณาขึ้นขบวนรถและชานชาลาที่6ค่ะ ขณะนี้ขบวนรถชานเมือง
ไปก็อาจจะถึงแล้ว รถกำลังจะออกนะคะ
บอกไม่ตรงเวลา
ไม่ตรงเวลาตอนนี้เวลา
7:11
แต่ว่าในใบแม่ขอบคุณ นี่นะคะตั๋วของเรา คือออก6:05ตอนนี้
ตอนนี้7:12
7:12ค่ะ ว้าวได้ออกจากชานชาลาแล้วนะคะ โหแม่บ้านที่อยู่ตรงนี้ก็คือได้ยินเสียงปูนปูนทุกวัน จริง แล้ววิวอ่ะ
ต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้เวอร์
อันนี้เราอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่
เออ ถ้าเสียงเราเข้าไปนี่เก่งมากเลยนะ
ได้ยินต้นไม้ก็
Hello Hello have you been อะไรเป็นอะไรอะคะ
มาหรอ
นานเลยอะ No ความรู้ knowledge
แมวคน subscribe แล้วก็ donate ให้เรา เราก็จะรู้ว่านี้มันคืออะไร
จริง ทุ่งนานี่ทุ่งนา อุ้ย
อยากอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันนะ
สวยนะ ค่ะฉะเชิงเทรานะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางไปที่พักนะคะ ไม่ได้เหนื่อยเลยนะคะทุกคนวันนี้อากาศดีมาก
เหนื่อยเลย
ฉี่จะแตก
ไหนโรงแรมก่อน
อันไหนที่พักของเราเราก็ยังไม่รู้นะ
คืออะไรนะภาษาญี่ปุ่น
เนี่ยค่ะห้องเรา ชู นี่นะคะห้องเราเตียงนะคะนี่เซ็กซี่นางแบบสาว นั่นก็จะเป็นหอพักนะคะมีเสื้อผู้ชายแปลว่ามีผู้ชายอยู่
เดี๋ยว
อันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ แอร์ นี่นะคะสระว่ายน้ำ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียนว่ายน้ำกับครูพี่มีนะคะ แล้วก็มีนักเรียน คือไกด์พี่เอิญนะคะ นี่นะคะก็อยู่กับ
นะ
เอิญบิวตี้ซาลอน นี่นะคะ แล้วก็พี่สาวคนสวยของเรา
คุณแม่
คุณพี่ตายพี่สาวตายพศ
ข้อสอบ
ใช่ นะคะก็เป็นคาเฟ่ ที่อยู่ตรงข้ามกับหาด ฮัลโหล ไปค่ะค่ะเพื่อนๆไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ร้อนมากนะคะตอนนี้
ร้อนมาก
เรากำลังจะมุ่งหน้าไปคาเฟ่กันค่ะ
ไปกันเลย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3:43แล้วค่ะนะคะ แดดก็คือยังโจจ้าโจจ้าสูงแจ้ง
ทะเลคือเล่นไม่ไหว ตอนนี้เราอยู่ที่ไฮเวย์
Yes sir ร้านน่ารักมาก
ร้านน่ารักมากค่ะ มีหลายอย่างเบอร์เกอร์
ธีมฮาโลวีน
เครื่องดื่ม ขนมหวาน มีหมด นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นโซนด้านนอก
มีตู้อีก
ไปดูเคาน์เตอร์ซีมีอะไร เคาน์เตอร์กันนะคะ นี่เคาน์เตอร์ นี่เป็นเมนูที่เราสั่งนะคะ อินเสิร์ตจากข้างบน นี่นะคะ ก็อยู่ตรง นี่นะคะ แล้วก็จะเดินไป
ที่นี่มันมีตลาดวังมุก เป็นตลาดกลางคืน
มีของกินเยอะ
ที่ว่าน่าจะเป็นทางที่เราเดินกลับ ใช่ไหมซอยเนี้ย วังมุก ซอยเนี้ย
ตอนที่เราเดินมามันก็
ยังปิดอยู่มั้งเปิดตอนกลางคืน
อ๋อ มืด โหแสงดีมาก
นะ
อุ้ย
แต่แสงมันสวยนะ
ตรงนี้คือแสงเลิศ โอ้ my god โอ้ my god นี่นะคะ เราก็มาเดินตลาดวังมุก นาฬิกา ร้านขนม
The next day. The next day.
นะคะ ตรงนั้นก็คือมอบู ตรงนั้นก็จะมีพิพิธภัณฑ์ สวนน้ำปะพิพิธภัณฑ์น้ำจืด นี่นะคะ หาดบางแสนในเวลาเช้า เนี่ยข้างทางก็จะมีคาเฟ่เขาที่เขาตกแต่งฮาโลวีน คาเฟ่แคททารีนะคะ นี่ สวยมาก ตอนคืนแบบไฟวิบวับวิบวับ อยู่นี่ก็ไม่อดตายนะคะ ก็มีแมคโดนัลล์ <laughs> เออ แมคโดนัลล์ไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมง มีเซเว่น มีโดนัท แล้วก็คาเฟ่เยอะมาก นี่นะคะ ก็เป็นคาเฟ่ คนเยอะมาก ถ้าเป็นตอนกลางคืน ตอนเย็นๆ ยังไม่ขึ้น อาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะทุกคน
วันนี้นะคะเราก็จะมาที่สถาบันวิทยาศาสตร์ของม.บูรพานะคะ
<laughs>
เป็นสวนสัตว์ยุคน้ำนะคะ
ค่าเข้าเท่าไหร่คะกับพี่เอิญ
ค่าเข้าผู้ใหญ่ 80 บาทค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามา สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะคะ ว้าย น้องคือไปสักปากมาเหรอลูก
ตัวอย่างนี้อร่อยนะ
ว้าย สวยจังเลยค่ะ หนู ตัวนี้เป็นอะไรจ๊ะ
อันนี้คือญาติของ
ตัวนี้เป็นอะไรจ๊ะ
บอลลี่เหรอ
แม่ดูตัวนี้ดิ ว้าว แมงกะพรุนทั้งนั้นเลย ดูสิคะทุกคน ตัวไหน สวยมาก
มันมี catfish อยู่ catfish มันคือปลาดุก
อันนี้นะคะคือปลาตัวแดงๆ ปลาข้าวเม่าน้ำลึกเหร
ข้าวเม่า
ข้าวเม่า
ไม่ใช่เลยนะไม่ตรงปก
แต่ว่าสีไม่เหมือนข้าวเม่าเลยนะ
เออ
น้องไม่มีไอ้ที่
ลายชุดนอน
ปลาทูปลาไม่เหมือนปลาทู
ปลาเต้ยนกเขาว่าซ่า ตรงปกไหมคะอยู่ไหน นี่นี่นี่
ตัวมันเริ่มเลยแอบอยู่ใต้เห็ด
หนูเป็นไรลูกทำไมอ่ะ หนูอยากเข้ากล้องไหม สวยมากสวยมาก
เสือปลาไหลหมอเล่
โชว์ตัวไหม
ไม่ได้น้อง
เดียวนะ
ไอตัวนี้อีกแล้ว เบื่อไอตัวนี้จริงๆสีทองก็สวย กักกุง ปลาอะไรนะ โอ้ตกใจ ตัวใหญ่มาก โอ้ยใหญ่จริง มีเรือน่ากลัวเลยอ่ะ ฉลามมันนะคือฉลาม
ฉลามกินน้องนี่เหรอ
ว้าย ทำอะไร
ไม่มีกระเบนด้วย
แม่ถ้าลงไป กลัวกลัว เลย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาที่มะลิแคทคาเฟ่นะคะหรือว่าคาเฟ่แมวนั่นเองนะคะก็ก่อนที่จะเข้าไปเล่นกับน้องเนี่ยเราก็จะต้องซื้อเครื่องดื่มนะคะมีขนมมีอะไรให้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีบัตรนักศึกษาเนี่ยมันก็จะลดลงไปอีกนะคะ นี่แล้วก็เข้ามาแล้วแมวน่ารักมากค่ะทุกคน
อุ้ย เรานั่งไหนแม่ตรงนี้เหรอ
มีชอบตัวไหนนะคะเอามา
ถือน้องก่อน
ใกล้ที่สุด
ใช่ให้น้องเล่นก่อนนะคะเราไม่กวนน้อง
ชอบน้องเด็กดวงน้องเด็กดวง
ใช่เขาว่าตัว เพราะว่าตรงนี้มันออกตลอดเวลา
ใช่
ก็เป็น แต่ชอบความรักของสองคนนั้นนะคะ
จริงที่อยู่คอนเทนต์เห็นไหมคะ สองคนนี้เขารักกัน
จริง
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเขารักกันยังไง
ไอตัวที่อยู่ตรงเนี้ยคนเนี่ยมันตามคนนี้ตลอดเลยเว้ยแบบน่ามาก
ความรักของ
ขนาดหน้าสวยนะหน้าสวยขู่อะเรื่องตาม
คุยกับกล้องหนึ่ง มีอดจับแล้วแมวซูมีก็คือ
น้องขึ้นไปแล้ว
น้องจะออกไปแตะขอบฟ้า นี่กำลังจะตามไป
คือแมวบ้านนี้นะคะ เราจะแบบว่าเขาไม่หาทาสค่ะ มีแต่ทาสไปหาแล้วน้องก็หนี
จริงหรือว่าเป็นทุกบ้าน หรือว่าเป็นทุกบ้าน ตัวนี้ก็หลับฝันดี ตัวนี้หลับฝันดี เฮ้ยแม่เนี่ยแนะนำตัว แม่มีชื่อด้วย ตารางแนะนำตัว ที่ตารางแนะนำตัวน้องแมว เฮ้ยตัวนึงนะคะแบบ อุ้ย ที่นี่ก็คือแมวแบบว่าราคาแพงมาก ทำอะไรอ่ะ ส่วนมากตัวสีเทาคือจะนิยมนอน อะไรจะกินน้ำแล้ว ดูดีตัวอ้วนมาก อันนี้จะเป็นน้องเล็ก น้องเล็ก อันนี้เป็นสีอะไรอ่ะ จะเอ๊ะ จะมาหน่อยได้ไหม จะมาหน่อยได้ไหม <laughs> ย้อนแสงอะลูก อันนี้ก็อ้วนนะ
น้องนอนจริงเลยค่ะ
ดู อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้มิกป่ะ อันนี้พีท
แล้วอันนี้ <laughs> ดูแก้มดิ แบบว่า แม่มันเล่นอะไรข้างนอกไม่รู้ไอเด็กอ้วนเนี่ย เฮ้ยตัวนั้นน่ารักอ่ะ แม่น่ะตัวนั้นน่ารักแม่มันจับจิ้งจกข้างนอกเฮ้ยตัวนี้เก่งอ่ะแม่ตัวนี้น่ารักมาก ไม่ทำไมตัวนั้นน่ารักจัง แม่เล่นแค่นี้ก็สนใจได้นั่น อันนี้อะไรอย่างที่ตาแฉะเลย
กูไปอุ้มละ เอาตัวนี้ละกันใกล้ดี
เจอแมวนะ
ขออุ้มหน่อย
คือมีอยากเลี้ยงแมวปะ
อุ้ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยพี่ไม่ได้ใส่เสื้อตัวใหญ่
ไหนแต่ทะเลาะกัน
เลยทำอะไร
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
แม่น่ารักมากน่ารักมากทุกคน ดูขามันดีทุกคนอยู่ไหนอะ อุ้ยเนี่ยแม่ตัวนี้น่ารักดูน้องดิ นี่หนู นี่ตัวนี้มาแทน มาดูมาดู
เออได้แมว
เหงาน้องบอกว่าตัวนั้นแม่มันกัดอันนี้อ่ะ ใครอะหนู
น้องหน้าต่างลงเลย
เนี่ยตัวนี้ร้องใหญ่เลยเพื่อนไม่ครบแน่เลยอ่ะ
น้องร้องบ่อยปะ
เออ
ตัวไหนไก่ดำ
ตัวนี้มันเหมือนร้องหาใครอ่ะเหมือนเพื่อนไม่ครบอ่ะ
ทางออกปะน่ะทางเข้าทางออก
อื้อเหรอทางไปอื้อ เออน่าจะทางไปอื้อ เนี่ยตัวนี้น่ารักเกิน ไปโดด ดึ๊ก ไหนอะจะจิ้มลิ้มเลย จิ้มลิ้มเลย
มีแมงวันด้วย นี่น้องอ่อนนี่
ทำไมหน้าตาน่ารักเกิน ก็คือมีช่างอยู่ห้องนั้นนะคะแล้ว ทุกคนก็คือสนใจช่างหมดเลยค่ะไม่สนใจลูกค้าที่จ่ายตังค์เข้ามา เนาะ
แล้วตอนแรกอ่ะน้องรวม
ตัวนี้มันแอบชอบน้องตาหวานน้องหน้าหวานใช่ไหมคะ ก็จะตามไปทุกที่ที่น้องไป
จริง
เออนี่เป็นไง
ดูดิ
เดียตีนโชว์ นี่แล้วตัวนั้นเป็นไรอ่ะ ตัวนั้น มายุ่งอะไรบ้านฉัน ดูดิ แล้วตัวใหญ่กว่าเขานะ อันนี้เลยป้าข้างบ้านตัวนี้ป้าข้างบ้านเอ้ยขอดูหน่อย เอาแล้วแม่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ซูมหน่อย
ยอมเขายัง
คอนเทนต์วันนี้อยู่ที่สองตัวนี้แหละจ้ะ เอ้ยอย่าต่อยกัน
อุ้ย อ่าฉันเหนือกว่านะฉันบอกเลย อ้าว อุ้ยอุ้ย
นี่ค่ะ ห้องสันทนาการ ตอนนี้นะคะเราก็มากินที่ร้านอาหารคล้ายๆสไตล์คาวบอยนะคะ
เพราะว่า
นี่ ก็คือพ่อค้าใจดีมากแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับที่พัก เลิศ นี่นะคะเมนูที่เราสั่งมาก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่า สเต็กไก่ ไม้
เป็นไฟจิ้งนมเหรอ
จะเป็นเมนูของหวานที่ เราแนะนำมานะคะมีกล้วยด้วย
เพราะว่ากล้วยทำให้อิ่มนะคะ
จะได้อิ่มอร่อยมาก จริงค่ะ
จากซอ
น่ากินมากนะคะ
ค่ะ
ร้านนี้นะคะร้านนี้
ร้านชื่ออะไรนะ
เนี่ยค่ะคุณลุงเจ้าของร้านใจดีมากคุณลุงฝากร้านหน่อยค่ะ
จ้าเดี๋ยวฝากร้านแวะมาบางแสนมาร้าน ร้านมีนายานะจ๊ะ
ค่ะ
มีนายาร้านสไตล์ลาตินลูก
นี
ไม่ซ้ำใครเป็นลาตินเป็นบ้านคิวบายุค70
่ มีราเมงด้วย
เยอะแยะ
ค่ะ อร่อยมาก
ราคาถูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วก็ จะกลับกันแล้วนะคะ เราอยู่ที่สถานีรถไฟ ชลบุรีนะคะ เพื่อที่จะขึ้นรถไฟกลับค่าตั๋วก็ตกคนละ23 บาทนะคะ รถไฟมารอบเดียวนะคะ ตอนบ่าย 3:20เนาะ ลมอย่างเย็นอ่ะ รอรถไฟมา ระหว่างรอรถไฟนะคะ พวกเราก็ นี่ค่ะปาจังก้าปาจังกี้
ใช่อ่ะ
ต่อไปตาใครคะ ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเกมแล้วนะคะ เป็นอันนี้แหละ
อันนี้
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปไปเที่ยวบางแสนพาไปคาเฟ่
แนะนำนะคะที่นี่
พาไปตลาดต่างๆที่เที่ยวในบางแสนเนาะนี่ก็แนะนำสุดท้ายก็แนะนำคาเฟ่นี้ถ้าใครรักน้องแมวชอบน้องแมวก็คืออยู่ตรงข้ามกับมอบูรพาเลยข้ามถนนมาก็เจอเลยชื่อร้านว่า มาลินะคะมาลิแคทคาเฟ่
ใช่ค่ะ
นี่ ก็จะมีแมวเยอะมากแล้วคือตัวละเป็นเท่าไหร่หลักแสน ค่ะแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกันคลิปหน้า
ว้าวปิดกล้องเลยแม่ ชึบ